ใครที่เล่นกองหน้านะครับ คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเราอ่ะไม่ใช่คู่ต่อสู้ในสนาม คู่ต่อสู้ที่แท้จริงของเราคือความกลัว เมื่อเราลงสนามนะครับ คู่ต่อสู้ที่เราต้องเลี้ยงหลบ เป็นคนแรก คือใครรู้ป่ะ มันคือความกลัวครับ ความกลัวอะไร ความกลัวในใจของเราเอง ความที่คิดว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับเรา เราจะดีพอไหม เราจะทำได้ไหม เราจะเลี้ยงหลบได้ไหม ถ้าเลี้ยงหลบไม่ได้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไหม เรื่องจริงของการเล่นบอล เรื่องจริงของการเล่นกองหน้าคือ ไม่มีกองหน้าคนไหนเขารู้นะครับว่าเขาเลี้ยงหลบได้หรือเปล่า สิ่งที่เขารู้คือเขากล้าที่จะเลี้ยงหลบ เขามั่นใจว่าที่เขาฝึกเลี้ยงหลบมาเลี้ยงหลบกลวย ฝึกทั้งหมดมาจากประสบการณ์ทั้งหมด ฝึกอย่างหนัก ก็เพื่อที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ในตอนนี้ คู่ต่อสู้ที่อันตราย คู่ต่อสู้ที่ตามประกบเรานะครับ ไม่ใช่แค่ในสนามอย่างเดียวนอกสนามด้วย มันก็คือความกลัวด้วย เอาง่ายๆผมถามทุกคนเลย สมมติว่า มีคู่ต่อสู้มารุมล้อมรอบเรา3คนเลย เรากล้าเลี้ยงผ่านไหมล่ะ หลายคนก็จะตอบว่า กลัวไม่กล้าไม่มั่นใจอะไรก็ตาม ดังนั้นรู้เลยนะครับว่าเวลาลงสนามจริงแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถูกป่ะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องฝึกให้คล่องฝึกอย่างหนัก ไม่ได้แบบเป็นการที่แบบทำร้ายตัวเองฝึกโหดอะไร ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ก็เพื่อเอามาใช้ในสถานการณ์จริง เพื่อเอามาชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ในใจเราอะเพราะถ้าเราชนะคู่ต่อสู้ที่อยู่ในใจเราได้อะเราก็ชนะคู่ต่อสู้ได้ทั้งสนาม ไม่ว่าเขาจะเล่นเก่งแค่ไหน เราก็จะเอาชนะได้หมด และเรื่องจริงที่ผมจะบอกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับคู่ต่อสู้คนเนี้ย นอกจากเขาจะตามเราไปทุกที่แล้วอะเขายังติดตามเราในทุกๆวินาทีด้วย ตอนเนี้ยเราอาจจะรู้สึกแบบกล้ามากขึ้นไม่กลัวแล้วอะไรเงี้ย แต่พอเราโดนยิงนำ พอเราเลี้ยงไม่ผ่านแค่ครั้งเดียว คู่ต่อสู้คนนั้นน่ะ ก็มาตามประกบเราใหม่ แล้วเขาก็จะลากความทรงจำเก่าของเรา ให้มันโผล่ออกมา เราก็จะเห็นภาพที่เราเลี้ยงไม่ผ่านภาพที่เราล้มเหลวดึงสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าเราทำได้แค่เนี้ย สิ่งที่ทำให้เรา มองโลกในแง่ร้ายแล้วก็ ฉันก็คงได้แค่นี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย ทั้งที่ว่ามันเกิดมานานแล้วอ่ะ บางทีเกิดมาเป็นปีแล้วอ่ะก็ยังไม่ลืมอ่ะ นี่คือความน่ากลัว ของคู่ต่อสู้ที่ชื่อว่าความกลัว ที่ผมบอกให้ทุกคนกล้าเล่นทุกอย่างนะครับ ทุกคนจะใจชื้นขึ้นมานิดนึงรู้สึกดีขึ้นมานิดนึง แต่ถ้าเกิดสาเหตุมันไม่ถูกแก้เนี่ยมันก็จะเล่นงานเราใหม่ ผมมีสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำให้ทุกคน ได้เอามาเผชิญหน้ากับความกลัวได้เอามาใช้ต่อสู้กับความกลัว ใครเล่นกองหน้าผมบอกเลย นะครับต้องจำข้อนี้ให้ดีไม่ว่าเราจะเล่นดีไม่ดีแค่ไหน หรือเล่นไม่เป็นก็ตาม เราต้อง กล้าที่จะเล่น แล้วก็ไม่ต้องสนใจด้วยว่าผลที่เกิดขึ้น มันจะเป็นยังไง จะเลี้ยงผ่านหรือเปล่าหรือเป็นยังไงไม่ต้องสนใจครับ คิดอย่างเดียวคือ เรากล้าที่จะเอาไอ้สิ่งที่เราฝึกมาเอาออกมาใช้ ถ้าสับขาหลอกกระชากลุย เลี้ยงหลบ ยิงไกลต่างๆต้องเอามาใช้ในสนามจริง ถ้าใช้ได้มันก็จะเป็นความทรงจำที่ดีของเรา เรารู้สึกดีมีความสุขถูกไหมทุกคนรู้ แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ ทุกคนไม่ต้องเสียใจหรือแบบทำไมเป็นอย่างนั้น ทุกคนเพียงแต่แก้ไขให้มันดีขึ้น ก้าวต่อไป เหมือนเราสะดุดล้มอ่ะ ถ้าเราสะดุดล้มแล้วก็ นอนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เราจะกินข้าวได้ไหม เราจะไปที่นั่นที่นี่ไปทำในสิ่งที่ต้องการได้หรือเปล่า เราจะไปทำแผลได้ไหม มันจะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในการที่จะปรับตัวปรับความคิดให้แบบ กล้าเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น แต่เมื่อมันผ่านไปได้แล้ว เราก็จะรู้แล้วนะครับ เราจะรู้ทันที ว่าเราจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เรียกว่าความกลัวได้อย่างไร และเมื่อเรารู้ เราก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ในสนามจริงได้อย่างแน่นอน แบบฝึกที่แบบ ให้มาแย่งนะครับแล้วเราเลี้ยงหลบ แล้วยิงประตูคู่ต่อสู้มารุมสองแล้วเราเลี้ยงหลบยิงประตูพยายามเอาตัวรอดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่งบอลก็ตาม มันเป็นการสร้างสถานการณ์เพื่อจำลอง เหตุการณ์จริงนะว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เรานิ่งพอเราเจ๋งพอไหมล่ะที่จะ เอาชนะ คู่ต่อสู้ในสนาม และเป็นการจำลองด้วยว่า เราจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่เรียกว่าความกลัวได้ไหม มันอาจจะไม่ชนะแต่อย่างน้อยเรากล้าเผชิญ เรากล้าที่จะมองหน้ามันแล้วก็ บอกว่า ความกลัวมันก็แค่สิ่งที่เราคิดขึ้นมาเองสิ่งที่เราแบบเอาเหตุการณ์ในอดีตมาอ้าง และเราจะไม่สนใจว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะต่อให้ท่าหลอกที่เราฝึกมาเป็นพันครั้ง แต่ไม่ได้เอาออกมาใช้เนี่ย มันก็หมายถึงว่า มันไม่มีอะไรเลย ที่ฝึกมามันสูญเปล่า โอเคป่ะฝึกมาแล้วมันต้องได้ใช้ ถ้าเป็นโค้ชเนี่ยผมไม่เอาอะไรมาก ผมเอาแค่นี้กล้าเล่นไหม ที่ฝึกมาเนี่ยกล้าออกมาใช้ในสนามจริงไหม และถ้าใช้ไม่ได้ผล เราพร้อมที่จะแก้ไขให้ดีขึ้นไหม จะไม่มีการด่าจะไม่มีการบอกว่าทำไมทำอย่างนั้นไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้ ไม่มี สิ่งเดียวที่ผมจะถามทุกคนก็คือ เราจะทำไงต่อ เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ถ้าไม่รู้ผมก็พอแนะนำได้ นะครับ แล้วทุกคนก็นำไปแก้ไข แต่จะแก้ไขหรือเปล่าไม่รู้อยู่ที่ทุกคน อยู่ที่ตัวเราเอง ไม่แก้ไขเหตุการณ์ก็ วนซ้ำเดิมนะครับ โอเคนะ ดังนั้นใครที่เล่นกองหน้าเนี่ย ความหวังของทีมความหวังของเพื่อนความหวังของโค้ช ความหวังของพ่อแม่ความหวัง ของ ตัวเองที่ตั้งเอาไว้ความฝันเนี่ย มันอยู่ที่ เท้าทั้งสองข้างเราแล้ว จะเลี้ยงหลบได้ไม่ได้ ก็ขึ้นอยู่กับ จิตใจและความคิดของเราแล้วว่า เรากล้าเผชิญหน้ากับความกลัว มากแค่ไหน